มาถ่ายภาพบรรยากาศญาติพี่น้องเนาะมาแววัดแวว่าหวมสร้างน้ำทำบุญพี่น้องเอ้ยก่อนกลับไปซั่นอืมจังใดจังใด เด้อสบายดีอันเด้อ บนจูด เออจูดอ่าทูบเอ่อป้าใช้ก็ได้บัดนี้
อันนี้ก็ได้ปะ
เอออยู่นี่ก็ได้แต่ว่าต้องไปจูดไฟอยู่พุทธมันมีไฟ นี่
ถ้าต้องจูดบ่ไป
จูดก็ได้แล้วแต่อืมทูบ เอาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ หลังจากอ่า พาครอบพาครัวเนาะมาแต่ส่งสการ ลุงอ่าจิตพี่น้องเอ้ยเอาก็มีหลายคนเนาะอ่า ท่วงถามกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยว่าเบ้าตา อ่าพ่อเบ้าจิตนี่บ่แม่นพ่อเบ้าจิตอุทุมพรบ่ว่าซั่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พ่อเบ้าจิต มันโคกอ่าน้อยอันนี้ <laughs> หรือว่าเบ้ากระดับมือกล้องของเบ้าตาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่แม่นพ่อเบ้าจิตอุทุมพรเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพ่อน้องมินนี่ Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ไปลงคลิปเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ก็ได้เอาว่ามื้อนี้ก็ มาส่งสการเนาะลุงหลังจาก หลังที่อ่าลบลาวตาวขึ้นเมื่อก็เอาแวะวัดทันใจซะก่อนว่าซั่นเนาะเพราะว่า มันเป็นทางผ่านทางไปทางมาเนาะ เออ เอาเนาะผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภผู้ใดก็ขอเอาเพิ่นว่า ทันใจคือเพิ่นว่าอยู่ได้นี่ ผู้ใดอยากบะอยากบนอยากบะอยากแก้พี่น้องเอ้ยมีเบิดเนาะ โอ้โธ่ ว่าเบาต้าอ่า ขาบแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ลงไป อ่าเปิดคลิปเปิดกล้องพี่น้องมาถ่ายภาพบรรยากาศ ญาติพี่น้องเนาะมา แววัดแวว่าหวม สร้างน้ำทำบุญพี่น้องเอ้ยก่อนกลับไปซั่น อืม ถ้าจะเห็นห้อยใหญ่เพิ่นหลีกผู้ได้ลุมผู้ มีพานมีนกยูง อ่า บ่ได้เพิ่นผูกแขนนะบ่ทางนั้น บ่ได้เพิ่นผูกแขนบ่ อืม เอา มาเชียงมาเชียงดวงกันต่อผู้ใดอยากเชียงซีกับแม่นทางด้านนั้นเด้อพุ่น มีเชียงซีเชียงหยังคือกัน
ไปเชียงซีโมงก็จักอันตัวเลขตัวอะไรแต่อีกเองเลข เอาจักกะติจัก เอาเอง
อันนี้อ่ากระบังอันนี้แล้วก็มันก็มีเลขหนึ่งเลขสองอยู่หั่น อ่าไปไปสั้นรถเดียวสิไปเอาให้ เบิ่งดูถึกเลขหยัง
ยางเราไปทางลงมีว่างพันนา แล้วก็มีโลกปั้นท้าวเวสสุวรรณเด้อยางเราไปทางลงเด้อแม่ออกเด้อ
อ่า อ่าเบิ่ง ว่าย
มีบอนกราบไหว้ขอลาขอพรไหว้ทางเด้อมีว่างพันนาแล้วก็มีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ
อ่าคืออ่าบอลอธิษฐานว่าบ่แรงลูกสิบ่ให้บ่น้อว่าซั่น <laughs> ทาง <laughs> ป้าเพิ่นว่าเสียงซีบ่เป็นว่าซั่นเออเรียกกระบังมาใหม่จังซี่
ลูกไม่คง
อ่าจับเอาแล้วละอ่า โอเคโอ้เลขแปดเลขแปดนั่นปูนปูน เออเอาไว้คืนบัดนี้เดี๋ยวเจ้าจีกเอาเลขแปดนั่น นั่นนั่นนั่นปูนปูน
อันนี้
เออนั่นละนั่นละเลขแปด อ่าเอาโลดเอาใบหนึ่ง เบิ่งหัน
มันก็ดีจะป้า
อ่าใบนี้ ไผเสียงได้โชคใหญ่ด่วนมาถึงว่าซั่น ตามโห ตามโหนถ้วยเนาะดังที่เคยเฮียนฮู้ อ่านานาได้ของขวัญ อ่าหลายอย่างบ่อาจ อ่านับอ่านอ้าง โหนเว้ากล่าวแถลงเนาะอ่าปีนี้โชคแมน อ่าโชคแมนแม่งทุกสิ่งดีหลายว่าซั่นเอ้า จักดีบ่ดีแหละพี่น้องเอ้ยอ่าพวมสิ ลูกผัวกำลังเสียกำลังจากไปนี่ อืม <laughs> อ่า เอาเสียงเบิ้งผู้ใดเสียงหยัง คนทางนั้นยืนเผาแล้วนะเพิ่นก็อายแล้วเนาะ อืม อืม บ่อยากเบิ่งบ่พานนั่นเคยเห็นแล้วบ่พานเคยเห็นแล้วบ่
ยังยังบ่เคยเห็น
เออโอ้ยบ่ได้จังกลับมาเบิ่งก็ได้ตินี่
หาก็ออกแล้วหาก็ออกแล้วหาก็เห็นหัวเลขสอง
บ่
แม่น
โอ้รุ่นน้ำกันใช่พี่น้องนี่ เอานี่ทูบเหล่มของบอต้านี่
เลขสองหรือว่าสิเป็นเลขสามวะ มันมันเลขสองกับเลขสามอะไรเนี่ย
<laughs> โอ้ยเพื่อมันสิกิด ไปไปเบิ่งพานไปบ่ ผู้ พานนกยูงพู
ใช้ผ้าฮะ
โอ้ยอยู่เทิงพุ่นยังไงยังไงนี่อยู่ นี่เด้นี่พานนี่เนาะนกยูงกับผู้เฟ่อยู่พุ่น อ่าตะกี้มีสองโตได้พี่น้องเนาะ นี่ก็ยังคือเก่าบ่ นี่ ตัวฟานพี่น้องเลย แวก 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 แวกโอ้คนกินหัวห่าน กินหัวอาหารเนาะนี่กัน
เรื่องไงพานกู
พานนี่แหละอันฝ่ายบ่เคยเห็นพานอยู่ในโดงบ้านเฮานะแม่นน้อยบ่ใหญ่ก็นี่แหละนี่
เนาะทำนี่พานเลยเนาะ
เออมันบ่มีเขาคือเบ้ชื่อ
เออ
<laughs> อันนี้แล้วแหละนี่ แต่จะเห็นห้อยพระบาทใหญ่กันนี่เด้ทางลงนี่
ชม ชมพ่อว่าเนี่ยเนาะ ไหน
นี่นี่เพิ่นเพิ่นที่อยู่บ่อนนี้เพิงเวิงนั่นแหละ
เออบ่บ่สิอยู่นั่นดิ
เออห้อยเพิ่นเหยียบก้อนหินแล้วก็ลงไปหันก็มีรูปปั้น
อืม
นั่นแน่ก็ทั้ง ปั้นพญานาค
มาหอดได้จังมาหอดมือเนาะ
นี่นกยูงนี่ใครบ่เคยเห็นกันนี่
นุ่งนุ่งนาง
นกยูงนี่
อันนี้มันได้หางมันน่ะ
มันยังไม่ได้พึ่งขึ้นนะ
อันนี้ได้
เออ
อืม แม่นะตัวนี้เนาะ เขาว่าจะนั่นจะผูกแล้วเนาะเขาจะพูดแต่นั้นเนาะ
บัด บัดพึ่งขึ้นนี่บ่เถย
โอ้โหชุดเล็กกับเขาพูดเลย
ที่สีขาวสีหยังก็มีนะ นี่แหละน้อยบ่ใหญ่กันนี่แหละผ่าน
ใหญ่แล้วสามแบ่เลย
บ่มีเด้
สามแบ่เนาะ พานนี่ซ้ำคือคือนั่นเนาะ
เออ
เอามาหางนะมึง
เออตะกี้เขายิงนี่นี่
เนาะหางอะไร เอ้าฉันบ้าแม่นี่บ้า
เนาะตะกี้ยิงนี่นี่เบิ่ง
เร็ว
เอออันนี้ลงลงลงไปหัวบันไดแล้วห้อยตีนพระบาท ไปสิพาลงไปเบิ่ง
ใช่ค่ะไอ้เมฆไง
ห้อยพระบาท แล้วก็อีกเบื้องหนึ่งอยู่ไกลเด้ เบื้องหนึ่งโมเมนอยู่อีกอยู่แขงหนึ่งพุ่นบ่
อันนี้อันนี้อันนี้บ่นี่ อืมหนอนเป็นมีแต่อันนี้เนาะ นี่แต่เขามาเที่ยวที่กันบ่
แม่น
วัดทันใจเนาะ
เออนี่แหละนี่เด้อังมางนี่แหละ
อืม นี่บ่
เออ นี่แหละเพิ่นว่าตัวนี้ <laughs> เออ
อันนี้อันนั้นมาตีนใหญ่นะ
อังมางนี่แหละ นี่เด้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสังเกตเบิ่ง ห้องล็อกอันนี้แหละว่านี่ก็ อยากเสาะอยากเจือนน้ำแน่เลย
อันนี้นะชนนะตามมึงเนาะ
แม่นแต่โพตะกี้นี่ฮูบเป็นนิ้วเป็นอย่างข้างในได้
เออ
อันนี้มันก็สึกรอไปตามกาลเวลานะ ขว ผู้เกี่ยวพูดน่ะแม่นบุละขึ้นไปทางพูดคือกันผู้เกี่ยวพูดกับซอดขึ้นพูด แม่นแม่นเกี่ยวรถผู้พูดแล้วก็ซัดขึ้นบนพญานาค เอากับบูชาบอนเพิ่นผูกแขนให้เด้ เอากับบอนเพิ่นผูกแขนเด้ นั่นแหละก็บูชาเอาน้ำเพิ่นนั่นแหละ พูดแล้วผู้มันควบพูดแล้วผู้ย่างไปเรื่อยผู้ขึ้นไปผู้
ใช้ปืนในไทยสดๆนะ
เออเบิ่งเบิ่งจะเฮ็ดให้ เออเริ่มเลย
มันคือบ่ให้ซะ
เด้ได้แล้วเพราะว่ามันสัญญาณบ่ให้
โอ้ยงามเนาะบ่เคยมาเชื่อ
อยู่พูนโรงงานอยู่พู
ใจของงานยังไงล่ะ
จังว่างานใหญ่เลยนั่นก็เห็นเขาบดหินบ่
ว่าให้อย่างย่อก็ได้มันขี่รถคู่เขาบ่
<laughs> ยังว่าเอาอยู่
คู่เขานะย่อ
หรือว่า รถ
ตั้งเสาหินก้อนไม้
แมคโครเคนพุ่นแหละ ป้าพุ่นแน่เนาะต้นเตี้ยๆนั่นก็ได้ โอ้โธ่
เขาก็ปลูกได้ของพ่อเนี่ยนี่นะ
เออเพิ่นใส่ขี้ไก่
ใส่คุณใส่อันนั้นเก็บเนาะใส่นั่นเลย
เออ บ่เพียงฮอดเอิก
อืมเก็บเอาได้เลย
นี่ อือ มื้อนี้บักพร้าวนี่เตี้ยคักอีหลี
เนี่ยค่ะไม่เข้านะ พวกนี้เขาขึ้นปุ๊บปุ๊บเนาะ
มันแต่ว่าเขาให้กินในเขาเก็บลง
อืม อืม
บ่มีหงเนาะ
ดินมันโค้งเนาะ
เออทีละขึ้นนี่แหละ แล้วก็ฝุ่นก็ลงไปท้าวเวสสุวรรณ
อันนี้มันก็ยากนะ
เออนี่พญานาค
นี่นะ
เพิ่นก็ ปล่อยปลาใช่ยามนะ เพิ่นบุญแล้วเพิ่นป้อนระเบิดลงนี่นี่
อันนี้
อือเออเพิ่นยังระเบิดได้ขีด
อืม
โอ้ก็เล่น เล่นอยู่ <laughs> ลุงกกให้ดิดดิดดิดอยู่
ยังไงที
เออ เออ
หน้าท่านี่เป็นยัง เฮ้ยทำไมล่ะ ผมก็เห็นพญานาคแล้ว เนาะ
เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดแล้วเนาะตุกใหญ่
โอ้ยพญานาคโอ้โหทาง
เออ
เอ
แม่ดิ้
ยพญานาค โอ้ย
มันคือหัว
คือนี่ก็เล่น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 อยู่ มี
เล่นมันยังอยู่บ่
มีมี
อืมยัง
เพิ่นเฮ็ดใส่นู่นดินแห่โลดเนาะ
เพิ่นจะบ่นสักคิดแต่ตาย
บ่ได้คิดเด้ <laughs> เด้อสวัสดี
ดีสวัสดีหรือยังเนาะลืม ไม่ ยังเป็นอะไร
อันนี้ต้นหยังบ่แม่นต้นเตยบ่ อันนี้ตาวตัวนี้เนาะนี่ตาวนี่หรือว่าสานบ่
นี่นะ ต้นกาวเลย
อืม แม่นบ่
โอ้ แต่ว่าแม่นนั่นเราแต่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่นต้นดอกไม้กันนะ
ของใหม่ที่ได้ไง
โอ้ดอกหังก็ออกแล้วได้ เนาะในต้นมะม่วงคนนั้นอันนั้นเป็นโรงงานต่างหากเลยเฮ็ดได้ หางเฮ็ดใหม่ เป็นโรงงาน สะออนต้นมะม่วงเพิ่นน้อย เออนั่นยืนรุ่นเล็กนั่นน่ะ
หาเด็กจิ
เออ
ทำเริ่มร่มเลย แหงมันเนาะน้ำเฮา
เออ
น้ำมันก็บาดน้ำมัน
อย่างก็เป็นหุ่นหินเด้
มายามนี่แบบมันแห้งแล้งนะมายามฝนน่ะงาม แต่ว่าพวกไม้กระจอกมันก็ขึ้นเนาะ
ปลูกไม้ขะโยงทางนี้
ดอกอิหยังเพิ่นอยู่นำเพิ่น
ดอกเมียงก็ดอก อีอ้าบ่ สร้างทาง แปะ อืม อืม
ไปหาจี้
ป้อนป้อนเลย
อัน อันลุงอะนะแล้วหาไว้ไว้ไปพ่นลาว
บ่ อ๋อเรายืนเผาคนอยู่เพิ่นก็เขินนะเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดหยังอีกเด้ทางนี้
ฉันเรียกคงนางเกือบ
เว้ยเจ้าโห เอาเนาะพี่น้อง ล่มแล้วผมบ่ตาบ่เห็นจ้อย อึ๊บอืม อืม สองเจ็ดแปดพี่น้องเนาะตัวนี้ สองเจ็ดสี่พี่น้องเลยอืม นี่สองเจ็ดสี่นี่ สองเจ็ดแปดพี่น้องเนาะ เอาโอเคฉันพี่น้องเลยวันนี้ก็คือสิได้ขอโตจบคลิปก่อนเด้อบาดนี้เด้อเนาะหากว่า ทางพ่อน้องมินนี่ว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะ เอาสามีสบายดีเด้อเนาะโดยสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย